ผู้ประกันตนลาออกมากกว่าหนึ่งครั้งในหนึ่งปีปฏิทิน จะได้รับเงินทดแทนในกรณีว่างงานไหม วันนี้เพจสาระดีดี by Ooy Travel มีคำตอบนะคะ มาฟังรายละเอียดกันดูค่ะ มีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนนะคะ แต่ต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หก เดือน ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือนก่อนว่างงาน การรับเงินชดเชยอันนี้มีสองกรณีนะคะ กรณีแรกกรณีถูกเลิกจ้าง จะได้รับเงินว่างงานในอัตราร้อยละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง โดยคำนวณจากฐานค่าจ้างจริงๆนะคะ แต่สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็นระยะเวลาไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ในหนึ่งปีปฏิทิน สำหรับกรณีที่สองนะคะ กรณีลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างนะคะ จะได้รับเงินว่างงานในอัตราร้อยละ สามสิบ ของค่าจ้างนะคะ โดยคำนวณจากฐานค่าจ้างจริงๆนะคะ แต่สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เป็นระยะเวลาไม่เกิน เก้าสิบ วันในหนึ่งปีปฏิทินค่ะ อันนี้สำหรับผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม เท่านั้นนะคะ มาตราอื่นจะไม่ได้รับเงินทดแทน ในกรณีว่างงานนะคะ ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านนะคะ หรือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือที่สายด่วนของประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ข้อมูลล่าสุดนะคะ จากสำนักงานประกันสังคมเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เพจสาระดีดี by Ooy Travel จะนำข่าวสารดีๆแบบนี้มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบเสมอนะคะ เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปต่อไป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเอาไว้นะคะ